แอม แอม โอ้ กินหญ้าดีขนาดเลย กินปานควายเด้อ แอมเวย์นี่กินหญ้านะ โหน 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 โหนเนาะ โหน หูไม่ใช่อุปสรรคครับ หูเนี่ย <laughs> กินเก่ง ยังเก่ง ยังกินเก่งมาก โหน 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 กินอย่างเดียว เถาะ มันใหญ่แท้อีหล่า แฮงมานแฮงใหญ่ โอ้ย กินขนาดเลย สาวท้องแรกครับ สาวแอมเวย์ สูงเมตร 57 อย่างหนาเลย เชื่องด้วย กินหญ้าเก่งด้วย ซื้อสร้อยให้ใหม่เมื่อเช้า ใครสนใจก็ดูได้ ถามได้ครับ น้องแอมเวย์ งัวเลี้ยงไว้นานแล้ว